MOM CLUB
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการ MOM CLUB นะคะ รายการสำหรับผู้หญิงกับบทบาทคุณแม่เพื่อสร้างคุณค่าแห่งรักแท้ด้วยสองมือแม่ที่สร้างโลกนะคะ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับแม่ออนแม่แอมนะคะ อาจารย์ไพรวรรณแสงสุนทรอาจารย์ล่ามภาษามือค่ะ
ค่ะเราจะกลับมาพบกันแบบนี้ทุกวันนะคะเป็นประจำค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทางช่อง MCOT Family 14 แห่งนี้แหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่อกับเรานะคะ ทางออนไลน์นะคะมี 2 ช่องทางก็คือ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ที่ momclub.mcot นะคะ เบอร์โทรศัพท์ของรายการค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายรายการโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่
ค่ะ
022488251 ค่ะ
ต้องถามก่อนน้องไลฟ์เป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วค่ะวันนั้นที่พี่ออน
ดีขึ้นแล้ว มาทำงานแทน
รบกวนพี่ออนมา <laughs> คือตอนกลางคืนเขาไข้ขึ้นสูงมาก
<laughs> อืม
39 จนต้องไปโรงพยาบาล
ค่ะ ใช
แล้วก็เช็ดตัวเช็ดตัวแล้วก็ทานยาจนสุดท้ายไข้ลง
่ อืม เนาะไข้ขึ้นสูง39นี่ต้องคอยระวังเช่นกันนะสำหรับเด็กเล็กนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเห็นมีข่าวบอกไข้เลือดออกสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ก็น่ากลัวอยู่นะ
ค่ะ น่ากลัวมาก ใช่แล้วค่ะ อืมค่ะใช่ๆค่ะ
ต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดเลยนะคะมาถึงข่าวแรกของเราวันนี้ค่ะเปิดรายการเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะเป็นชาวรัสเซียนะคะ
ค่ะ
เดินเท้าไปตามถนนเพชรเกษมค่ะมีป้ายติดที่เป้ด้านหลังนะคะคุณผู้ชมเขียนว่าครอบครัวของเราต้องการไปภูเก็ตแต่ไม่มีเงิน
อืม อืม
คุณแม่นะคะคือนางมาเรียค่ะอายุ 27 ปีเดินทางพร้อมกับสามีและลูกค่ะลูกสาวนะคะวัย 2 ขวบและลูกวัย 5 ขวบนั่นเองค่ะ
ค่ะ คือครอบครัวนี้นะคะ บอกว่าได้ตัดสินใจสัมผัสวิถีชีวิตสองข้างทางเมืองไทยค่ะ คือตั้งเป้าว่าจะเดินเท้าจากหลีเป๊ะ
อืม
มุ่งหน้าไปภูเก็ตนะคะ หลีเป๊ะนี่อยู่สตูลนะคะ ค่อนข้างไกลเลยนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีความรู้สึกปลาบปลื้มน้ำใจคนไทย เพราะว่าระหว่างทางอย่างที่ภาพที่เห็นค่ะ ก็มีคนมอบทั้งน้ำมอบทั้งอาหารให้ตลอดทางเลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนางมาเรียนะคะได้บอกว่าเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูลนะคะซึ่งมีเวลาท่องเที่ยวอยู่ประมาณ3เดือนค่ะจึงคิดว่าจะเดินเท้าเพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังภูเก็ตประกอบกับนะคะมีเงินติดตัวมาจำนวนไม่มากอีกทั้งต้องการค่ะที่จะสัมผัสวิถีชีวิตสองข้างทางของเมืองไทยไปด้วยจึงตัดสินใจเดินเท้าตั้งแต่สตูลจนถึงตรังแล้วก็จะเข้ากระบี่มุ่งหน้าพังงาและจุดหมายนั่นก็คือภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะคะที่คนไทยของเรานะคะแสดงความมีน้ำใจต่อนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วที่เห็นก็คือการเดินเท้าเลยนะคะ พี่ออนอาจจะไม่ปลอดภัยเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ถนนมันก็บ้านเราอะอย่างที่เราทราบว่าทางเดินเท้ามันก็ค่อนข้างจะน้อยใช่ไหมแต่ในภาพที่เห็นนี่คือเดินลงไปบนถนนเลยนะคะ
ฟุตบาทนะฟุตบาทก็ขายอาหารไง
แล้วก็มีเด็กเล็กด้วยอะยังไงค่นผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ขับรถระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยในบ้านเราเนาะน้องยังเล็กอยู่ด้วย
นะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะขอขอบพระคุณนะคะข้อมูลภาพข่าวจากสนุก .com นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ในรายการของเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นกันนะคะแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
MOM CLUB.
ในช่วง Mom's Room วันนี้พบกับคุณหมอวูดดี้และคุณหมอกระดิ่ง ที่จะมาแชร์ประสบการณ์การตัดสินใจลาออกจากงานเพราะอยากจะเลี้ยงลูกเอง เพราะเชื่อว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือครอบครัว ถ้าพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกได้อย่างถูกวิธี เด็กๆ ก็จะมีเป้าหมายในชีวิตที่ดีและชัดเจนครับ Mom Care กับคำถามที่ว่า เมื่อลูกอายุครบ 9 เดือนแล้ว สมองของลูกนั้นมีโครงสร้างสมบูรณ์แบบแล้วหรือไม่ Mom's Beauty จะมาพูดถึงกลุ่มยาของคุณแม่และลูกในท้อง จะมีกลุ่มยาอะไรที่ต้องรู้จักกันบ้าง ห้ามพลาดนะครับ และปิดท้ายด้วยมัมแชร์ไอทีเรามีสุดยอดคำค้นหาประจำปี 2558 ใน Google ของคนไทยมาฝากกันครับ